เราหลักของจริงมาพูด เหตุที่จะมีกุศลาขึ้นมานี่ก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งมีรูปร่างสวยงามมากทีเดียว ไปเป็นนางโสเภณี เขามาจ้างคืนละกี่พันก็เอา เป็นเพราะรูปร่างสวยงามผู้ใดเห็นนี่ติดใจติดใจ แล้วก็ได้เงินมากที่คืนหนึ่งคืนหนึ่งได้ตั้งหลายพันหลายพัน เลยเลยเป็นโสเภณีรับจ้างเขา รูปร่างแกสวยงาม อันนี้เวลาจะ ตายขึ้นมาแต่แกเป็นคนมีนิสัยวาสนาทางดี ทาง กามราคะกิเลสตัณหาเพื่อหาเงินหาทอง หารายได้คล่องตัวมันก็มีกำลังมันก็หมุนไปให้หมุนไปทางโสเภณีรับจ้างให้เขาผู้ชาย รูปร่างแกสวยงามมากนะนี่ชื่อนางสิริมา ชื่อของแกนั่นนะ ทีนี้เวลา แกจะตายก็แกสำเร็จพระโสดานี่นะไม่ใช่ธรรมดานะ คำว่าพระโสดานี่จะเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรม เชื่อพุทธศาสนาอย่างเต็มใจแต่เรื่องกิเลสตัณหามันมีกำลังมันก็ฉุดท่าไปไปทางกิเลสตัณหาทางบุญแกก็สร้างของแกทีนี้เวลาจะตาย ก็ เขาก็นิมนต์พระไป ไปเยี่ยมแก พอไปเห็น แกเท่านั้นล่ะรูปร่างนี่ถึงขนาดแกจะตายอยู่เร็วๆนั้น รูปร่างสวยงามบ้างมากทีเดียวถึงขนาด พระเรานี่เซ่อเซ่อซ่าซ่าอย่างพระที่นั่งอยู่ข้างหลังหลวงตานับแต่หลวงตาลงไปนี่ไปเจอนางสิริมาเขานี่อ้าปากงับไม่ลง กินข้าวไม่ได้ฉันจังหันไม่ได้ เป็นยังไงพระองค์นี้จึงอดจึงไม่ฉันจังหันถามเป็นยังไงจึงไม่ฉันจังหัน รักนางสิริมา ตั้งแต่ก่อนไม่เคยเห็นว่างั้นเพิ่งมาเห็นแต่แกชวนจะตายแล้วยังรักแกจนกระทั่งฉันจังหันไม่ลงนั่นเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เลย ไม่นานแกก็ตาย พอตายแล้วพระพุทธเจ้าก็รับสั่งเอ้าใครไปดูนางสิริมาตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่สวยงามลือโลกนั่นน่ะไม่ใช่ธรรมดาอืมนี่เวลาแกตายแล้วให้ไปดูจะพระองค์ไหนมันเป็นบ้าฉันจังหันไม่ได้นั่นให้องค์นั้นละไปนะพระพุทธเจ้ารับสั่งเลยให้พระองค์เซ่อเซ่อซาซาเหมือนพระนั่งอยู่ข้างหลัง หลวงตาบัวนับแต่หลวงตาบัวลงไปแล้วไปดู ไปดู เวลาแกตายแล้ว จากนั้นก็แสดงให้เห็นทุกอย่างเอานางสิริมา เป็นตัวอย่างใครไปดูเวลาตายเป็นอย่างหนึ่ง เวลามีชีวิตอยู่สวยงามเทวดาสู้ไม่ได้ เวลาตายแล้วเนี่ยเลอะเลอะเทอะเหม็นเน่าคลุ้งไปหมดเลย แล้วใครก็ดูไม่ได้อย่าว่าแต่เทวดาดูไม่ได้มนุษย์เราก็ยังดูกันไม่ได้ นั่นแหละเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าไปปรงธรรมสังเวชไปกุศลธรรมานั่นนะ คือไปปรงกรรมฐานไม่ใช่ไปกุศลธรรมาเงินอยู่ไหนนาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะทุกวันนี้มันเป็นวิชาหากินแล้วพอคนตายที่ไหนไปนิมนต์พระไปกุศลธรรมาได้เงินบาทเงินสตางค์กลับมาเข้าใจไหม เนี่ยต้นเหตุมันพูดให้ฟัง เวลาไปปรงกรรมฐานกับนางสิริมาแล้วพระได้เกิดความสลดสังเวชบางองค์สำเร็จพระโสดาก็มี นั่นนะไปเห็นเรื่องราวมาแล้วพระพุทธเจ้ารับสั่งให้ไปเอง นั่นแหละให้ไปปรงกรรมฐาน และต่อมาก็เลยเป็นกุศลธรรมาใครตายที่ไหนก็ไปกุศลธรรมาเรื่อยไปเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ต้นเหตุมาจากนู้นน่ะมาจากนางสิริมานั่นน่ะให้ไปปรงกรรมฐาน ทุกวันนี้ไป ไปกุศลธรรมาเอาเงินมากินทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างนั้นนะให้พากันทราบนี่แหละต้นเหตุแห่งกุศลธรรมา มาจากนางสิริมา พอท่าน พอนางสิริมาไปปรง ธรรมสังเวชมาแล้วก็เลยมาถือเป็นขนบประเพณีไปปรงธรรมสังเวชที่มันไม่กลายปรงธรรมสังเวชที่อยากให้เขาว่าคนตายวันละห้าหนหกหน คนคนเดียวให้ตายแล้วตายแล้วจะได้กุศลาวันยังคำขนเงินเขาใส่กระเป๋าเข้าใจไหมล่ะมันก็พลิกแพลงไปเสียอย่างนั้นแน่ นี่เราพูดถึงเรื่องว่า ความสวยงาม เป็นอย่างนั้นแกสำเร็จเป็นพระโสดา ความรักชอบความเคารพเลื่อมใสในพุทธศาสนาแกก็ถึงใจ แต่เรื่องโลกเรื่องสงสารมันก็มีอยู่ภายในใจก็ต้องได้แบ่งรับแบ่งสู้กันไปอย่างนี้แหละ